เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนทนรินทร์พัฒน์
เครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING ยอดขายอันดับหนึ่งของไทย หมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม SAFETECH ปลอดภัย ไม่บาด ไม่คัน ขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อ ให้คุณได้สะอาดมั่นใจไปกับ KAÏ GROOMING นะครับ สวัสดีครับ เรื่องนี้ต้องคุยนะครับ มาอยู่ด้วยกันช่วงค่ำๆทางดูบอลกับแนทเหมือนเช่นเดิมนะฮะ ช่วงนี้ก็เข้าใจแหละนะครับ บางท่านอาจจะแบบขอเฟดเลย มันแย่เหลือเกินนะครับ บางท่านก็บอกเฮ้ยขอพักคลิป ไม่อยากดูคลิปเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าอ่ะเราก็ทำช่องเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเราก็ทำรายการประจำเนาะ ฉะนั้นก็ต้องหาเรื่องมาคุยกับทุกท่านนั่นแหละนะครับจำนวนวิวอ่าหรือว่าผู้ที่สนใจมาดูเนี่ย อันนี้คือเราก็ควบคุมไม่ได้ แต่ว่าเราก็ทำได้แค่สำหรับท่านที่ยังอยากจะมาพูดคุยกันนะครับ มาแลกเปลี่ยนกันในคลิปนี้ก็ยินดีนะครับ ท่านใดก็ตามที่รู้สึกไม่ไหวจริงๆ ช่วงนี้ขอพักเฟดไปก่อน ก็ตามนั้นนะครับ คือใช้คำว่าไงดีสถานการณ์นะตอนนี้มันก็เราในฐานะแฟนบอลควบคุมอะไรไม่ได้นะครับ รับในสิ่งที่เป็นนะฮะ เท่าที่มันไหวก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ต้องเชียร์ทีมกันต่อไป ถามว่าเชียร์กันมาขนาดนี้เนี่ยแล้วมันเปลี่ยนทีมเชียร์ได้ไหมล่ะนะครับ ฟุตบอลเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องที่เปลี่ยนกันยากครับ เกิดมาแล้วเชียร์ทีมนี้แล้วนะครับ คุณเปลี่ยนไม่ได้ คุณก็ต้องเชียร์มันต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่เรื่องที่ผมจะพูดในคลิปวันนี้นะครับ ก็ขอพูดในแง่มุมดีๆบ้างละกันนะครับ ส่วนแง่มุมในการวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องเปลี่ยนตัวอโมริม เรื่องนักเตะคนนั้นคนนี้เล่นไม่ดีหรืออะไรต่างๆนะครับ อันนี้เนี่ยว่ากันไปที่คลิป Football Bloody Hell ครับ ไปตามกันได้ในคลิปช่วงประมาณสายๆที่ผ่านมาแต่ว่าสุดท้ายนะครับ ด้วยเหตุผลทางเทคนิค ก็เลยไปลงซะบ่ายโมงวันนี้ลงช้าไปหน่อยก็ต้องขออภัยแต่ว่าวันนี้นะครับในคลิปรายการช่วงเย็นนะครับเรื่องนี้ต้องคุย ผมจะมาพูดถึง สอง นักเตะที่อาจจะเป็นความหวังเล็กๆ ให้กับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แล้วกันนะครับ ในเวลานี้ก็คือจอชัวเซิร์กซีหรือว่าจันดู แล้วก็อีกคนก็คือนักเตะใหม่ของเราอย่างทางแพทริกดอกูนะครับ คือไปเริ่มมาที่เซิร์กซีก่อน เอาจากความรู้สึกผมนะครับ ผมรู้สึกว่าพอเซิร์กซีได้บอลเนี่ย เขาแทบจะเป็นไม่กี่คนในทีมที่ผมเชื่อว่าทีมจะไม่เสียบอล คือตอนแรกๆตอนเซิร์กซีย้ายมายูไนเต็ดเนี่ย เราอาจจะเห็นว่าเออเขาช้าไปนะครับ จังหวะอะไรต่างๆ มันดูไม่ทันเลย สปีดก็ช้าความแข็งแกร่งก็มีน้อย แต่ว่าเหมือนพอเขาปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกได้แล้วเหมือนใจเขาสู้นะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ก็เคยมีข่าวว่า เฮ้ยยูเวนตุสสนใจเซิร์กซี อยากจะดึงกลับไปเล่นที่เซเรีย นะครับเซิร์กซีเองก็มีข่าวกับทีมนั้นทีมนี้ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยข่าวเขาก็มีการรายงานมาตลอดว่าเจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจที่จะสู้ต่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขอวัดกันอีกสักตั้งวะ ตลาดซื้อขายเดือนมกราคมก็ไม่ย้ายทีม นะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็เห็นพัฒนาการ ถ้าหลายท่านได้ฟังไลฟ์ฟังคลิปมาตลอดนะครับ ผมก็จะบอกว่า ถ้าสมมุติว่า ให้เลือกระหว่างราสมุสฮอยลุนกับจอชัวเซิร์กซีเล่นเป็นกองหน้า อ่ะผมก็เลือกจอชัวเซิร์กซี นะครับเอาจริงๆถ้าไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่อามัดกับเมนูเจ็บพร้อมกันทั้งคู่เนี่ย แล้วมันต้องเลือกสู่หน้าคนเดียวผมก็ยังคิดว่าควรจะเลือกเซิร์กซีอยู่ดีเพราะอย่างน้อยนะครับผมเข้าใจว่าเซิร์กซีไม่ใช่กองหน้าที่จะยิงแรงนะครับยิงแบบมีพลังยิงแม่นยำเฉียบคมซวบซวบหายหายเสียบสามเหลี่ยมนะครับยิงแล้วตะข่ายขาดขนาดนั้นไม่ใช่แต่อย่างน้อยที่สุดนะครับ เซิร์กซีเนี่ยมีสิ่งที่กองหน้า คนอื่นนะครับ เขาต้องมีแต่ว่าฮอยลุนไม่มีคือการเก็บบอลแดนบน ฉะนั้นผมต้องยอมรับว่าในช่วง ต้นยุคอโมริมเดี๋ยวตอนนั้นเราทำไลฟ์ที่เกี่ยวกับการแบบเฮ้ยประเมินเกรดนักเตะใครไหวใครไม่ไหว ตอนแรกผมก็คิดว่าเซิร์กซีไม่น่าไหว นะครับไม่ได้บอกว่าเขาไม่เก่งขนาดนั้นแต่เขาไม่เหมาะกับแมนยูไนเต็ดแต่เออมันกลายเป็นว่าเซิร์กซีก็พิสูจน์ตัวเองได้ครับว่าเขามีเหมือนกันแล้วตอนนี้กลายเป็นว่า สถานะของเซิร์กซีจากการประเมินของสื่อแล้วก็แฟนบอลจากที่เห็นฟอร์มในสนามเนี่ยมันเหนือกว่าฮอยลุนไปละ เมื่อวานนี้หลายจังหวะนะครับคอยคล้องบอลคอยเก็บบอล แต่ปรากฏว่าเพื่อนด้านข้างหรือว่าด้านหลังมัน support ก็ได้ไม่มากพอบรูโน่นี่วิ่งหัวหมุนเลยวิ่งตามแบตติสันวิ่งเชื่อมจากกลางไปหน้าทำอยู่คนเดียว พี่ใหญ่คาเซก็ไม่ไหวแล้วสภาพร่างกายก็ได้ประมาณนั้นส่วนดาโลนะครับก็ตามนั้นครับ นะครับเมื่อคุณมีด้านข้างด้านขวาเป็นดาโลมันก็จะ ช่วยได้น้อยนิดนึงนะเราก็ไม่ได้อคติกับดาโลนะ นะครับเพียงแต่ว่าคือ ตำแหน่งวิงแบ็กอ่ะมันควรจะมีที่ดีกว่าดาโลอันนี้พูดกันตรงๆนะผมก็หวังว่าสักวันนึงถ้าดาโลได้ย้ายทีม ไปอยู่กับทีมที่ระดับกลางๆหน่อยนะครับแล้วก็ต้องการนักเตะที่ฟิตตลอดลงเล่นได้ตลอดนะครับแล้วก็ฝีเท้าประมาณนึงโล่ไปแล้วเล่นดีผมก็จะยินดีแต่กับแมนยูไนเต็ดเนี่ยอันนี้ก็ต้องว่าตามตรงว่าระดับมันต้องมันต้องไปมากกว่านี้ต้องสูงกว่านี้ ฉะนั้นก็ต้องไปพูดถึงวิงแบ็กอีกฝั่งด้วยนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยรูเบน อโมริมใช้เขา ตามฝั่งที่ เขาถนัดเท้านั้น นั่นหมายความว่า แพทริกดอกูเขาถนัดเท้าซ้ายนะครับและสุดท้ายแล้วเนี่ย รูเบน อโมริมก็จับเขาไปเป็นแบ็กซ้ายสถิติเมื่อวานนี้ยอดเยี่ยมนะครับ จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย สิบ ครั้งนะครับเอาชนะการดวลหนึ่งต่อหนึ่งนะแปดจากเก้าครั้ง นะครับสกัดบอล นะครับสำเร็จ สี่จากสี่ ครั้งสร้างสรรค์โอกาสไป สอง ครั้ง แล้วถ้าดู heat map ของแพทริกดอกูเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหทางฝั่งซ้ายวิ่งขึ้นวิ่งลงเยอะมากแต่มันเสียอยู่อย่างเดียวนะครับเพื่อนไม่ค่อยจ่ายให้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันบอลมันไปที่โล่บ่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ออกขวาให้โล่เดี๋ยวก็ออกขวาให้โล่ นะครับดอกูตีรถเปล่าไปออกด้านซ้ายนะครับเพื่อนไม่ค่อยจ่ายให้ นะครับแต่ว่าอ่ะสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามัน มันเป็นความหวังแล้วกันนะครับคือพลังงาน ในการเล่นวิงแบ็กคือวิงแบ็กมันต้องเล่นแบบนี้เว้ย ผมเข้าใจนะมันก็มีช็อตที่ดอกู cross บอลเสียมีเหมือนกัน นะครับแล้วมันก็ไม่ได้การันตีว่าทุกจังหวะที่ดอกูได้บอลเนี่ยสุดท้ายมันจะออกมาดีแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คืออย่างน้อยเขามีแรงวิ่ง นะครับเขามีความใจสู้ในการเล่นเกมรับและการเล่นเกมรุกนะครับนี่คือ อ่าแบ็คที่เหมาะกับการเล่นด้านข้างอย่างแท้จริง ก็อาจจะมีบางท่านที่ลองเสนอความเห็นมาว่าเฮ้ยดอกู ขยับไปเล่นเป็นกลางรุกเบอร์สิบได้ไหมสิบคู่ครับแผนอโมริมอะนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยตำแหน่งที่มันเหมาะที่สุดสำหรับแพทริกดอกูก็คือการเล่นเป็น โตวิงแบ็ก นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยผมว่าน่าจะเข้าที่เข้าทางที่สุดแหละเพียงแต่ว่าในสภาวะการที่ ตัวหาเยอะนะครับเพราะว่าโยโรก็ป่วย นะครับแล้วก็ลุคชอก็ยังไม่กลับมานะครับซึ่งมาเลเซียก็ไม่อยู่แล้วนะครับปล่อยยืมตัวไปอามัดก็พักทั้งซีซั่น ฉะนั้นในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย คือถ้าจะเอาคนที่เล่นแล้วดาโลไม่อยู่ในสนามมันก็มีแค่มาซาอุยที่ขยับไปเล่นแบ็กอีกฝั่งแต่มาซาอุยพลังในการขึ้นเกมมันก็ไม่ได้อีก นะครับฉะนั้นมันณตอนนี้มันเป็นปัญหาโลกแตกแล้วบางทีเราก็ต้องยอมรับว่าหลายๆเกมเราก็ต้องใช้ดาโล อย่าง อย่าง เขาเรียกว่าไง อย่างไม่มีทางเลือกต้องใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่า ครั้นนะครับเราจะลุ้นเอาเยาวชนอะไรขึ้นมาก็ต้องยอมรับว่าณตอนนี้นะครับมันมันยังไม่เห็นนะกันยังไม่เห็นว่า มันจะมีใครที่ ทั้งอโมริมแล้วก็ทีมโค้ชเยาวชนจะให้โอกาสในเวลานี้นะนะครับ มันก็มีแหละเบเนโตมันตาโตนะครับ จากชุดเยาวชนใช่ไหมเจเดนคามาซันแบ็กที่เล่นกับ ยู สิบแปด แล้วก็หลายคนเนี่ยเชียร์อยู่ นะครับแต่เพียงแต่ว่า นั่นแหละครับ ท้ายที่สุดเรื่องโลกเนี่ยก็ต้องทำใจนะอันนี้ผมพูดตรงๆเลย นะครับว่าถึงผมจะบ่นถึงผมจะวิจารณ์อยู่ตลอดนะแต่มันก็ต้องทำใจนะครับว่าก็ต้องเห็นเขาไปเรื่อยๆฉะนั้นก็หวังอีกฟากหนึ่งให้บอลมาถึงดอกูเยอะๆหน่อยแล้วกัน นะครับก็เป็นความหวังครับสองตัวผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ผมรู้สึกว่าเมื่อวานอย่างน้อยมันทำให้แฟนบอลรู้สึกว่าเออ ก็ก็ได้ดูได้เชียร์ตัวที่มันพอเล่นได้บ้าง นะครับ ก็หวังว่าสองคนนี้จะ รักษามาตรฐานเอาไว้ต่อไปนะครับแล้วกับสควอตที่มันมีแค่นี้มีประมาณนี้เนี่ย ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ผมว่ายังไงสองคนนี้ก็น่าจะตัวจริงยาวๆ มันคงจะไม่มีใครเจ็บเพิ่มมันคงจะไม่มีอะไรที่ร้ายแรงไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ ก็ขอเป็นสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเข้าใจว่าบอลมันเพิ่งแพ้มาหลายท่านก็ อาจจะหัวร้อนกันหรือว่าอาจจะเซ็งกันนะผมก็เอาแง่มุมดีๆมาพูดแต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหเรื่องเรื่องแย่ๆจะไม่พูดเลยเรื่องที่ต้องวิพากษ์วิจารณ์จะไม่พูดเลยผมจัดไปแล้วเมื่อเช้าคลิปนี้ก็เอาประเด็นของจันดูกับดอกูนะครับมา แยกเป็นส่วนๆแล้วกันส่วนท่านไหนก็ตามเข้าใจบอลมันแพ้คุณจะมาบ่นในคลิปนี้ก็ไม่เป็นไร เข้าใจนะครับเข้าใจแต่ก็ มันมีสองมุมเนาะ ผมย้ำอีกครั้งนะช่องเราเพจเรานะครับใน เอฟ บี ก็เหมือนกันใน วาย ที ก็เหมือนกันนะครับ เรื่องดีเราก็พูดไม่ดีก็พูดแฟร์ๆครับ นะครับฉะนั้นเนี่ยวันใดก็ตามที่ นักเตะทำดี ผมก็จะต้องชื่นชมวันไหนก็ตามที่มันแบบไม่ดีมันก็ต้องพูด ประมาณนี้ครับยังไงฝากเอาไว้กับช่วงท้ายนะครับกับทาง KAÏ GROOMING นะครับเครื่องเล็มขนน้องชายยอดขายอันดับหนึ่งของไทยนะครับหมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม SAFETECH ครับปลอดภัยไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ก็ไม่เป็นต่อด้วยนะครับราคา ที่สามารถที่จะจับจองเป็นเจ้าของกันได้อยู่ที่ description ด้านล่างนะครับตามที่อยู่ใน พื้นที่นะครับที่เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับลองกดเข้าไปดูด้านล่างได้ ท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับทางดูกับแนทนะครับช่องทางของเราเหมือนเช่นเดิมครับยังไงฝากไว้นะครับกับ แอท แอส ไอ ช็อตทูเนตตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายครับยังไงถ้าสมมติว่าอยากจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันคุณอาจจะไม่ค่อยอยากดูคลิปแมนยูตอนนี้นะครับแต่ว่า คือ มันก็คือหน้าที่ที่ผมจะต้องทำตรงนี้ นะครับต่อไปอยากจะเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดไลค์กดซับกดกระดิ่งครับสามปุ่มพอแล้วเนาะ ประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับสวัสดีครับ